สวัสดีครับ คลิปนี้ซันจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปเช็คราคาบอนสีเมื่อก่อนที่จะมีกระแสนะครับ ไปดูกันเลยครับว่าแต่ละต้นราคาเท่าไหร่กันบ้าง มาดูราคาเมื่อ 6 เดือนก่อนของบอนสีต้นแรกของเรานะครับ นั่นก็คือชายชลนะครับ ชายชลนะครับ เมื่อ 6 เดือนก่อนขายกันต้นละประมาณ 190 บาท แต่ปัจจุบันไม่ได้แล้วนะครับ ปัจจุบันขาย 1,000 บาทขึ้นไปนะครับ ถ้าต้นใหญ่ๆก็ประมาณใบละ 1,000 บาทนะครับ แพงมากๆ สำหรับต้นต่อมานะครับ เจ้ากรุงไกเซอร์ เจ้ากรุงไกเซอร์ราคาเมื่อ 6 เดือนก่อนก็ต้นละประมาณ 100 บาทนะครับ ราคาปัจจุบันก็ถีบขึ้นไปที่ต้นละประมาณ 300 บาท หรือบางร้านอาจจะขายเป็น 500-600 บาท มาต่อกันที่ต้นที่ 3 นะครับ นั่นก็คือวัวแดง บางคนก็เรียกแดงวัว บางคนก็เรียกหน้าวัวแดงนะครับ ราคาเมื่อ 6 เดือนก่อนนะครับ ก็ตกต้นละประมาณ 100 บาทเท่านั้นเอง ปัจจุบันนะครับก็ราคา 250 บาทขึ้นไป มาดูกันที่ต้นต่อมานะครับ นั่นก็คือกวนอิม บอนสีกวนอิมนะครับ มาดูราคาเมื่อ 6 เดือนก่อนก็ขายกันที่ประมาณ 100 บาทนะครับ ส่วนราคาในปัจจุบันก็เห็นขายกันที่ 300 บาทขึ้นไปนะครับ มาดูกันที่บอนสีต้นที่ 5 ครับ ต้นนี้ก็คือช้างเผือกใบบัว ช้างเผือกใบบัวราคาเมื่อ 6 เดือนก่อนก็ไม่แพงนะครับ แค่ 100 บาท ปัจจุบันก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 200 บาท ถือว่าเป็นบอนสีที่ถีบตัวราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับ มาต่อกันที่บอนสีต้นที่ 6 ของเราในวันนี้ครับ นั่นก็คือไม้ป่าก้านดำ ราคาเมื่อ 6 เดือนก่อนไม่แรงเลยนะครับ แค่ 60 บาทต่อต้น แต่ว่าราคาปัจจุบันค่อนข้างสูงนะครับ ขึ้นมา 200 บาท มาต่อกันที่บอนสีพื้นบ้านต้นที่ 7 ของเรานะครับ นั่นก็คืออีเหนานั่นเอง อีเหนานะครับ ราคาเมื่อ 6 เดือนก่อนก็แค่ 80 บาทเองนะ ส่วนราคาปัจจุบันนะครับ กระถางหนึ่งก็ 250 บาท แต่ถ้าต้นสวยๆนะครับ บางพื้นที่อาจจะขายแพงกว่านั้นนะฮะ สำหรับบอนสีพื้นบ้านต้นต่อไปนะครับ ก็คือนางไหม นางไหมราคาเมื่อ 6 เดือนก่อนก็ประมาณ 150 บาท แต่ว่าราคาปัจจุบันนะครับ ถีบตัวขึ้นมาสูงมากที่ใบละ 500 บาท มาต่อกันที่บอนสีต้นต่อไปนะครับ นั่นก็คือไก่สุดสงวน ไก่สุดสงวนราคาเมื่อ 6 เดือนก่อนนะครับ ก็ประมาณ 100 บาท ส่วนราคาปัจจุบันนะครับ ก็ประมาณ 300 บาทเป็นต้นไปครับ มาต่อกันที่บอนสีต้นที่ 10 ของวิดีโอนี้นะครับนั่นก็คือฮกหลงครับฮกหลงเมื่อ 6 เดือนก่อนราคาก็ประมาณ100 บาทนะครับส่วนปัจจุบันก็เริ่มที่250 บาทนะครับ สำหรับบอนสีต้นต่อมาครับสาวน้อยปะแป้ง สาวน้อยปะแป้งนะครับราคาเมื่อ 6 เดือนก่อนนะครับก็อยู่ที่40 บาทถึง100 บาทต่อกระถางนะฮะราคาปัจจุบันก็ยังอยู่ที่100 บาทขึ้นไปครับ มาต่อกันที่ทับทิมเม็ดใหญ่ครับผมทับทิมเม็ดใหญ่นะครับราคาเมื่อ 6 เดือนก่อนนะตกต้นละประมาณ100 บาทนะครับส่วนราคาปัจจุบันก็200 บาทเป็นต้นไปนะครับราคาก็แล้วแต่ละพื้นที่ที่ขายนะครับ สำหรับบอนสีตัวต่อไปครับก็คือหงสุวรรณหงสุวรรณก็เป็นบอนสีที่กระแสแรงไม่แพ้กับชายชลนะครับราคาเมื่อ 6 เดือนก่อนก็ 200-300 บาทส่วนราคาปัจจุบัน 800-1,000 บาทต่อต้นนะครับ มาต่อกันที่บอนสีตัวที่14นะครับนั่นก็คือทับทิมเม็ดเล็กครับผมทับทิมเม็ดเล็กเมื่อ 6 เดือนก่อนก็ตกต้นละประมาณ100 บาทนะครับส่วนราคาในปัจจุบันก็ประมาณ250 บาทเป็นต้นไปครับสำหรับทับทิมเม็ดเล็ก และบอนสีพื้นบ้านตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือนกกระทาครับผมนกกระทานะครับราคาเมื่อ 6 เดือนก่อนก็ประมาณ40 บาทนะครับราคาปัจจุบันก็ไม่แพงครับ 80-100 บาท เนื่องจากข้อมูลด้านราคานะครับของบอนสีไทยนะครับก็ไม่มีการ record หรือว่าเก็บสถิตินะครับผมจึงได้นำข้อมูลย้อนหลังนะฮะจากโลกออนไลน์นะครับจากอินเทอร์เน็ตใน Facebook หรือว่าแอปการขายสินค้าต่างๆนะครับก็ได้นำมาแล้วก็ประมาณเป็นค่ากลางๆนะครับเพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็ขายราคาที่ไม่เท่ากันนะฮะ ถ้าหากมีราคาบอนสีตัวไหนที่ผิดพลาดก็ต้องขออภัยไว้นะตรงนี้เลยนะครับผม และขอขอบคุณรูปภาพประกอบทุกภาพนะครับที่ใช้ในวิดีโอนี้นะครับและขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมวิดีโอนี้มาถึงตรงนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับที่วงกลมตรงนี้ได้เลยนะครับหรือจะดูคลิปต่อไปก็มุมบนซ้ายขวาครับผมแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ